ก็แหงใหญ่
สวัสดีค่ะ
เออจ้า
นี่นะคะจะเป็นการหว่านแห
เออจ้า
ปลาดุก อุ้ย ปลาดุกยักษ์ดูวิธีการหว่านแห ของผู้เชี่ยวชาญ เซียนแหอันดับหนึ่งวู
โอ้
ของ
บอยเลย
ประเทศไทย
ตราด้วยเนาะอุ้ยตัวกระดาษเนี่ยนี่นี่มาคะแนนนี่
บอยังใหญ่
นี่มาคะแนนมากระเจิงนี่ นี่กระตุยเป็นมากระเจิงนี่ไง
ตระเหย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 วินุตระเหย
เออ
เซียน
บานบังฮะเคยทาตันบัง
Ist er da?
เคยดูนะคะว่าจะได้ปลาไหมคะ
Ist ปลาบึก วันปลาบึก inside.
ตอนนี้ โดนปลาแล้วครับตัวนี้
Big, big.
โดนปลาแล้วค่ะโดนปลาแล้วค่ะกำลังจะไป งมขึ้นนะคะว่าจะติดปลาหรือไม่
กำลังมุดเลยค่ะ
กำลังงมแล้วค่ะ
นู่
มือ
เคยแต่จึงออก บ้านบัง
แม่บ้านเตอ
เออบ้านแต่เล่น
โดนปลานะคะปลาใหญ่มากเลยค่ะ
เออ เออ ปลาบึกเด็กจุ้ย
คนงมจะจมน้ำแล้วอู้
เออโอ้ เฮ้ย
อม
เออตีได้มุ้ย
อาทมแน่นอน
บ้านเฮ้ย
ขึ้นมานี่
เซียนหว่านแหอันดับหนึ่ง
แล้วตู้คำ จบกติยเน็ตซันกติยาสนุมดาโอย
กรบติดวะ
บางเต้งเลย
เออบางตราตรเหย
อาทมมาแมง
เออ ถ้าเฮ้ยตั้งบันใบบุญไงเนี่ย เนี่ยมุยเนี่ยมุย
เดี๋ยวเรามาชมปลานะคะว่า
จับกล้องมาถ่ายเลยครับ
ปลาจะใหญ่
เออสุดท้ายเนาะต้อง
ขนาดไหน
เออเตรียมมกตัวท่าน เอาเน็ตตั้งไหน
ดูครับผมโอ้โห
โอ้
ขึ้นมาขึ้นมา ดูครับโอ้โห
ปลาใหญ่มาก
ไม่รู้แหไหนเป็นแหไหนนะ นานุปรมนานุเลยวะ
ปลากำลังท้อง
เราใส่ปี ย่อย จอมอยู่
มาเลย เป็นตะปี
นี่บอนูต้องปีนี่เสร็จแล้วนั่น
นี่ต้องหว่าน แห ไว้สองชั้นไม่งั้น
ไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับเพราะตัวใหญ่มาก
เอาไม่อยู่
ปลาดุกนะครับ
Schön, ne?
ปลาดุกยักษ์
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวจอไปซะ
บู
จอพร้อมเคย นี่ จับ
อันนี้ให้เอาเปรียบ
นี่
ปลา
นี่
ที่ว่าเรื่องนี่บังตรำตี
นี่บอกว่านี่
ดู
โอ้โห
เพิ่ม
นับ
เพิ่มได้4 7
นี่
ความลงเวทอย่างนี้เลย
บังบัง ดูอ่ะ
สั้นจับสั้น
เดี๋ยว
ไปซ้ำแหหน่อยวะ
นี่เอาแหนี่ไปซ้ำเนี่ย
Oh, too nett.
ว้าว
ดูอายหน่อย
เว้นวันนี้
อมจับโมจับโม
โอ้โหดูครับโอ้โหโคตรใหญ่เลยครับ ประมาณ3 กิโลนะ3 กิโล นี่ครับเจ้าของปลา เจ้าของบ่อปลา
ของบ่อปลา
4 kilo.
4 กิโลนะคะ4 กิโล
4 kilo half.
4 กิโลครึ่ง
Bye bye. Schön, schön.
อันนี้เดี๋ยวจะทำการเอาแหนะคะ มาซ้ำ ตรงที่หว่านตรงนี้อีกหนึ่งรอบ เพราะว่า แม่มันจะไม่อยู่ เดี๋ยวปลามันจะหนี
แหมันขาด
กลัวแหมันขาดเพราะว่าปลาตัวใหญ่ เราจะต้องทำการซ้ำนะคะ
อาติตะมุยงานโทษเราไม่เมฆไปไม่อยู่
อยู่ที่เดิม
เออโน่นนู่นเอง อัตราให้แมงกะปูใหญ่กะปูติด
นู่นหนูบางเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหมมันกระปูนที่เดิมอ่ะ
นี่กระปูที่เดิมตรงนี้แหละ
เดี๋ยวมาอีก
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
นู่นนู่นนู่น
เออ
เอ้าหวานเลย ครับ เออเจ้าไป
ถอย
เฮ้ย
เอาลำกลับไป
เสียนแห
เซียนแห
5 วัน
เซียนแหหวานปลา5 วันเลยนะคะเพิ่งได้วันนี้ วันนี้หมาน
ทำแผนใหม่
ทำงี้แต่นาน
ทำแผนใหม่
อันนี้จะเป็นการงม เอาปลาขึ้น คอยดูนะคะว่าปลาจะติดไหมหรือว่า อีไปแล้ว
แต่ลงที่เมืองอยู่ ไม่ถ่ายรูปเลย
ปลานุ่น
ฮะ
ปลาบึก
เออเอามาเลย
ปลาไอ้นุ่น บึก สงสัยจะโดนปลาบึกนะคะ
ปลาบึก
ปลาใหญ่มากลุงเอ๊ะหันไปฝั่งนั้น
ปลาบึก
เอาจับ
ชัด
ปลาใหญ่มากค่ะ
โอ้
ว้าว
โอ้
โอ้ โอ้
Das erste.
เออ
ว้าว
Der ist schon 4 Jahre.
วู้ใหญ่มากเลยค่ะ
4 Jahre inside.
เอาเต้ช่วยเต้ในลองซ้ายใช้กับประกับ
อมตรงนอกอะ
ตุกนอนเลย
Das ist der eine große,
จ้าตุยนอนเลย
der ist so 4 Jahre ist der schon inside.
อันนี้บุญกิโล
ปลาบึกค่ะใหญ่มาก
Ja, 10 Kilo.
ฮะ
10 Kilo.
เซนโหน
5 6
Mehr. 10.
เอ้ยจับมือ
6 6โอ้มันตัวข้างนอก
ตัวเรียก
รถไปเดินเตะ
โอ้ได้ทางเซน
โอ้
โอ้
โอ
บิ๊ก้
ได้แล้ว
ปลาบึก
ปลาบึกนะครับ
ปลาบึกค่ะ
ตาเอ้ยเอามาช่วยเชียร์ตะกี้นะ
โอ้ยปลาสวาย
อ๋อปลาสวาย
Zwei.
สวายสวาย
ปลาสวายค่ะ
เป็นไรสบายก็สบาย
For the man, ne?
เออ
The Baggerman.
กระทาอ้อย
ออกกมิก
กิโล
Free. Baggerman gibt mir 2000 for Bagger free. I give for him one fish.
กี่ นมบังออยแต่เท้าหน่อย
อะไร
ต้องการ
อะไร
ปูแปะ
อ๋อ
อ้อยแปะมวยประมาณปลาสวายตบตีเต้
ก็
คลั่ง
เอ็มซีเต้
เอ๊ะเอ็งจำเยอะปลาบึกประมาณปลาบึก
ปลาบึกแล้วนะ
วู อีกตัวหนึ่งหน้าตาอีกตัวหนึ่ง
ไอ้สวาย
มือนั้น
Platz 2.
ปลาสวายปลาบึก
วู ใหญ่มากเลยค่ะ
งูเหม็นนะ
Platz 2.
เยอะตุยลือ
ได้งูเหม็น
จับสนายจับ
Oh,
บาง
สนาย
โอ้บัน
จับสนาย
เอาไป ไป
Nu,
เออ
schon weg.
ลือเลยตัวอีบันอีโนเลยสมัย ตัวบักใส่เนี่ย งับเนี่ยไอ้ปูนเลยสบาย
Tu mal Motorbike weg. Hier, tu mal weg.
ไปช่วยมาสบาย
มอเตอร์ไซค์แบก
Hey, tu mal der Motorbike hier.
โอ้ ดับกิโล
เฮ้ยเกี่ยวยมตะบายแจงเอาเยลมุน ได้เคย
โอ้นะคะ
ได้
โอเค
Guck mal da hinten.
โอ้เซนกิโลแน่ๆเลยดับกิโล โอ้ปลาบึกตัวปง
Da kannst du gehen.
ปลาสวาย
Da hinten, okay.
ปลาสวาย
ลบลบลบ
เออปลาบึก
ปลาบึกเตอ
ชัดสิปลาบึก
Glaube
ปลาบึก
Oh.
สีกรอม ปลาสวายสีสอเอาใหญ่
Wieder inside.
เอาจุย เจ็บหรอ
ลองเวียดดอกนี่
Hier musst du aufpassen hier, ne? Hey, ping, ping, ne?
เออ
ระวัง
แต่ระวังไอ้มุดเจียนนะเนอะ
นี่
ใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ปลาบึก ปลาบึกชาร์จนี่ปลา
ปลาบึกนะคะเลี้ยง5 ปี
เปลี่ยนนี่มัน
ตัวใหญ่มากเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักว่าน้ำหนักกี่กิโล อันนี้ก็เป็นปลาที่หว่านได้นะคะ ปลาดุก
รูมี่
No problem, no problem.
โน problem ได้เอ็กเซนแล้ว
I eat you
Lecco, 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 lecco.
ไม่เป็นปัญหาฉันจะกินคุณ
อ่ะหงายก่อน เดี๋ยว
ค่อนข้างจะแกะยากนิดนึง
สั่งนะ
นี่โอ
โอเค้
อ่ะ
ปลาบึก
จะออก
ตัวช่างสิ
อ้าวโลโล อีไอ้กูนแห้งหนึ่ง ใส่นะ
วู
ถ่ายภาพนิ่งด้วย
เอา เดี๋ยวมือช่างเอามา
โอ้
เอาถ่ายรูป
10 กิโล
เงียบช่าง
10 kilo.
ได้เลยนะคะ ยายพองว่ะ เต่ามือ
ดูนะครับว่ากี่กิโลครับ6 ปีกี่กิโลดู
วู
วู้
10
10 Kilo halb.
10 กิโลครึ่งครับผม
5 ปี
10 Kilo, 10
9
ปลา6 ปีนะครับ 6ปี
Kilo halb.
นะ
Unten da, gucken.
10 กิโลครึ่งนะครับ ประมาณ
10 Kilo halb.
10 กิโล4 ขีด 5 ขีดนะครับโอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับ
โอ้ตัวใหญ่มากค่ะ
ปลาบึกปลาบึก
ปลาบึก
ด้วย
Guck mal hier.
ลื่น
กัดตีปิ้งปิ้งเลย
นี่ครับ 10 กิโลครึ่งนะครับ นี่ครับคนงมครับผมมีคนหวาน
ครับ คนเลี้ยง
คนเลี้ยงตรงกลางนะครับ
คนเลี้ยง
Wow!
6 ปีครับ6 ปีก็จะล่า
กู ด
ล่าอีกนะครับ
อีกสัก 2-3 ตัวนะครับ
เอาไปแจกพี่น้อง
2-3 ตัวเพราะว่าปลาบึกมีอยู่ประมาณ 7-8 ตัวนะครับเพิ่งได้2
ค่ะ
ตัวครับปีนี้ เดี๋ยวไปดูครับ
บางนั่นอะบางนั่นหน้าหรือเปล่านั่นอะวงอะ
นี่ครับ นี่เรากินน้อย
วันนี้หมานนะคะได้หลายตัว หวานมา5 วันค่ะเพิ่งได้วันนี้
อ๋อเรานี่เอาเรือมา เคยเรื่องพูดเอง อะไรนี่
มองนั่นไง
เราเด่นปุ้ยนั่น
เก็บปูนดิ ใช่ไหม
ปุ้ย
เล็ก
ปุ้ยมันยากหน่อย
นู่น ลุงไปตรงนู่น
ทางไหน
นู่น
นานเลย
อันนู้นปากใหญ่กว่าอันนี้ นู่น ลุงไป การพายเรือแบบ ตรงนั้นแหละ
นี่นี่ อุ้ยบองแทนปีกเนาะ นะ
ค่อนข้างจะหว่านยากนะคะบ่อเพราะว่า ใต้น้ำมีโคลน ปลาดุกชอบโคลน ไม่ค่อยดูนะคะว่าจะติดปลาไหม อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ค่ะ
อยู่นี่จ้า เดี๋ยวมาดูปลาก่อนไป
ฮะ เธอโอยนะ ไปไหนมาคะ
ถอดหมวกออก
ไปไหนมาคะ
ร้อน
จ้านายตึงมาติดจะตึกหลึงติ
หนูไปไหนมา ตึกเนียง
แต่ตึกโปงนี่
กินน้ำลูก
ตึกลุง
เอาน้ำมากิน น้ำเย็น
ไม่ เนี่ย
สวัสดีกล้องก่อนค่ะ
เย่เนี่ยเด็กเรื่องอมเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูลุงหว่านแหค่ะ
สวัสดีค่ะลุงกำลังหว่านแหค่ะพูดสิ
ยังมา บ้านแหกค่ะ
มาให้กำลังใจลุง
ขอให้ได้เยอะๆค่ะ
ขอให้ได้เยอะๆจ้า
ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีจ้า
จ้า
ดีจ้า
วันนี้หนูมาทำอะไรคะ
วันนี้หนูทำ
หนูมาดูลุงหว่านแหค่ะ
หนูมา ลุงหว่านแหค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
เนี่ย
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe
แค่12ห้าเลย
ได้แม่มิวด้วยนะจ๊ะ
มิว
จ้า
บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กดแชร์ไลค์ตัวเองนะจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าจ้าผม มา
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดแชร์ไลค์
ให้ลุง
ลุงมางด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe
ให้ลุงมางด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบายจ้า